สวัสดีสบายดีจ้าท่านผู้ชมมาพบมาเพาะกับเฮาคือเก่าเนาะกับช่อง Saylom channel เด้อจ้า มื้อนี้สายลมบ่มีของกิน กับข้าวหรือว่าพี่ช้างแซ่บๆแต่ว่ามีมะม่วงแซ่บๆมาสู่ท่านผู้ชมกิน มีมะม่วงมื้อนี้ไปตลาดก็เลยเห็นมะม่วงเป็นตาแซ่บก็เลยซื้อมา สองกำแล้วก็ มีพุทรานำหมากกะทัน นี่เด้แจ่วเฮากะ น้ำปลาร้าแซ่บๆใส่หัวหอมนำ มาจ้ามากินนำกัน แต่ว่าเฮาสิเอากินแบบสิเด้ เอาเปลือกมันออกเพราะว่ามันออกฝาดๆก็เลยสิเอาก็เลย ยามมันเสียเวลาก็เลยเอากาบมันออกเลย เฮาสิกินแบบนี้เลยมามา สมๆ มื้อแลงนี่กะห้องน้ำกะต้องเป็นของข่อย นี่ใส่หัวหอมน้ำพร้อม นี่ มาจ้ามากินนำกันเด้อ อืม กรอบๆเลย อ๋อไม่ลองทางพี่
นั่งทางไหนสิบ่ได้เข้ากล้องอ่ะ
พี่ เดี๋ยวเขากล้องหนูบ่
บ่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 เข้าดอก
อืมผ่านก็ได้นั่นบอกเขา
นั่งนี่แม่นบ่บ่เข้า
แมน มา ซิมมึงดู กินนำกันสองคนจ้ะ นี่แบบปอกเปลือกก็มี มันจังบ่ฝาด
อืม
แช่น้ำไว้ โอ้ยอย่าชิมก่อนต้องจำเลย อืมแซ่บๆ
อืม
เป็นไง
นัว
<laughs> ใส่ลายแซ่บลายเนาะ
<laughs> บอกได้คำเดียวว่านัว หอม
เว้าหวะ
อืม
มันแรกนี่กับของน้ำไผ่ของน้ำมันแหละ
<laughs> โอ้แท้ๆบ่ นี่ข้าวคั่วมาเลยจะใส่อันนี้คักๆ
มากินสม
อืม
ทำไว้ ยันเสียเวลาปอกไว้เลย
อืม
เออคำใหญ่ๆมึงเด้อ โอ้ย หวานหวานแจ่วหวานหวาน อืม อุตสาหก็มีนะ จักสิกินได้หลายส่ำใดแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิดไปแหละสองลูกนี่กะ เอามีด มีหมู่ผู้หนึ่งแม่ตอนอยู่บ้าน เพิ่นพาเฮ็ดแบบนี้
อืม
เพิ่นซับๆไปสิเลย
อืม
เอาทั้งเปลือกเอาทั้ง เม็ดมัน
อืม
กินทั้งเปลือกกินทั้งเม็ด เพิ่นพาเฮ็ดแบบนี้
อืม
มะม่วงกับซอบ้านเฮาน่ะ
อืม
พากันไปกินมะม่วงซอแต่ก่อน โอ้ยว่ามาแล้วคิดฮอดเด้ แต่สมัยเป็นเด็กน้อย
<laughs>
เพิ่นสอนเพิ่นเฮ็ดไปสิแหละ
อืม
นี่เขาเอิ้นว่ามะม่วงหยัง
หัว
เขาทั้งลูกเลย อืม อืม
โอ้ยหน่วยใหญ่เพชร อืม
อืมเอาน้ำล้างมันก่อน มันมียาง
โอ้น้ำจิ้มนัวค่ะ <laughs> พอทุกอย่าง
เอาใหญ่แท้
อืม อืม นี่
กินพุทราก่อน อืม พุทราก็หวานหวาน
อืม กรอบอ่ะ
ของหวานกับของสม <laughs> สมพี่น้องบ่ไหวแหละ มาอื่นถ้าจังลุยต่อ ตอนนี้พ่อสำนีก่อนจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อจ้าขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามให้กำลังใจ Saylom channel สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีสบายดีจ้า บาย